กราบสวัสดีนะครับผมนะฮะอยู่บ้านกัลยศิลป์อีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ไปเหมาพระมานะผมนะ ก็เหมามาสักพักแล้วแต่ว่าไม่ได้มาลงคลิปสักที ก็หายไปหลายหลายองค์อยู่นะฮะ หลักๆก็จะได้เจ้าสัวมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่าก็ไปเยอะพอสมควรนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะผมนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ อ่ะเริ่มจากเอาแบบ เอ่อเอาแบบพระที่หลุดจองกันแล้วกันเนาะ อันนี้แบบหลุดจองอะเนาะ ทองเหลืองหน้ากากทองแดงนะ เลขห้าศูนย์สี่เอาไปร้อยยี่สิบบาทพี่ ร้อยยี่นะฮะ เจริญพรกลางนะครับ นี่เปิดประเดิมด้วยงบน้อยหลักร้อย ร้อยยี่สิบบาทนะผม <laughs> นะครับ แล้วก็ต่อมาอันนี้เป็นคู่ นี่คู่นี้ คู่หลวงปู่จือ ก็จองไว้ก็ไม่รู้จองทำไมนะ ถ้าจะจองเล่นแล้วให้น้องเก็บเอาไว้จองทำไม เนื้อกระไหลทองนะครับผม กระไหลทองลงโบราณลงยาเขียวนะ กระไหลทองโบราณลงยาเขียว เขียวไม่เหมือนกันนะ อันนี้เขียวอ่อนนี้เขียวเข้ม นี่นะ รายการเดียวกันนะผม เลขหนึ่งห้าสามกับเลขห้าแปดเก้านะครับ นี่ อันนี้เอาไปสี่ร้อยห้าสิบบาทนะผม ไม่รู้จะจองเล่นทำไมนะ ถ้ายังไม่พร้อม น้องก็อุตส่าห์เก็บไว้เป็นอาทิตย์นะครับ เอาไป นี่นะ สององค์ ใครจะเอาทักมาได้เลยนะฮะ แล้วก็อันนี้นะ อันนี้ก็หลุดจองนะผม ชนะจนหกหกนะ สวยด้วยนะ สีลุ้งออกม่วงนะครับ หลังเป็น เอ่อ เป็นเนื้อมหาชนวนหลังยันเงานะครับ เจ็ดแปดหก ดูดิเลขเรียงสลับอีกต่างหากนะ แบบนี้ดันไม่เอากันนะพี่นะ อันนี้เอาสามร้อยนะครับผม อ่ะ นอกนั้นก็จะเป็น เอ่อ ที่ไปเหมามานะฮะ ล่าสุดนะครับผม ก็จะเหลือเจ้าสัวประมาณสักสิบเจ็ดองค์นะ จริงๆมีเยอะกว่านี้นะ อ่า เริ่มที่พระเก่าปีลึกนะผม อันนี้ชุดนี้คือไม่เคยได้มาเหมือนกันนะฮะ อยาก อยากได้มานานละ แล้วก็ไม่รู้ราคาด้วย เผลอปิดมาแพงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเนี่ยนะ <laughs> ก็ยังไม่เคยมี ก็ไม่เป็นไร เอามา เอามาไว้ศึกษาไว้ก่อนนะฮะ โอ้โห เสียดาย เสียดาย เสียดายกรอบ กรอบมัวนะฮะ ก็เลยส่องให้เห็นไม่ได้นะผม อ่ะ อันนี้เป็นเนื้อ สีแดงๆแบบนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ อันนี้รุ่นอายุยืนนะครับ ต่อกรรมการเนาะ อันนี้ นี่ น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะ เลขแปดหกเก้านะครับ อายุยืนทองแดง อืม ปี อันนี้น่าจะปีหกศูนย์หกหนึ่ง อันนี้หกหนึ่งนะครับ นี่ ปีเก่านิดนึงนะครับ เพิ่งได้มาก็ยังไม่รู้ราคาเหมือนกัน แต่ได้มาแพงนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะ อันตรงๆผมก็ไม่รู้เพราะว่าได้มาไม่มีกล่องด้วย อันนี้นะ เลขเก้าหนึ่งสามเนื้อน่าจะเป็นเนื้อชนวนนะครับผม อืม พอดูจากสีผิวเนาะ น่าจะเป็นเนื้อชนวนด้านนะครับ อันนี้คือไม่รู้จริงๆนะ ปีหกหนึ่งเหมือนกัน รุ่นอายุยืนเหมือนกันไหม ไม่แน่ใจนะ อาจจะมีสองพิมพ์อะไรแบบนี้ งั้นเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์เอาไว้ให้นะ ตอนนั้นยังเป็นพระครูอยู่เลยเห็นป่ะ พระครูนิวิตนะฮะ ตอนนี้ยังเป็นพระครูอยู่เลยนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นมีเขียนแปดรอบแล้วก็อายุของหลวงพ่อไว้ด้วย ส่วนอันนี้นะ อันนี้เป็นเจริญพรเททองนะครับ แล้วก็เป็น เอ่อ นาคปกนะครับ สวยนะ อันนี้ชอบ ชอบอยู่ แล้วก็สีทอง จริงๆจะเอาองค์นี้องค์เดียวแหละ แต่ว่าเขาให้เหมามาก็ต้องเหมานะฮะ ไม่งั้นก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่เหมาก็ไม่ได้นะพี่นะ เออ บางคนจะซื้อแยกอย่างเงี้ย โอ้โห พอให้เขา เขาให้เหมาก็ไม่เอา อะไรประมาณเนี้ย อันนี้เลขเจ็ดเลขเก้าแล้วเนี่ย พี่ว่าไง เลขเจ็ดหรือเลขเก้า จริงๆก็เหมือนเจ็ดอยู่นะ เจ็ดเจ็ดสามอะเนาะ นี่นะ ตอกพัดตรงนี้ นี่ เจริญพรเททอง ครับ พิมพ์นาคปกสวย ต่อไปนะครับ หลักๆก็คือจะไปเอาเจริญพรบนนั่นแหละนะฮะ แต่ได้อันอื่นมาก็คือเป็น เป็นติดไม้ติดมือมาแล้วกันเนาะ อ่า อันนี้นะฮะ เป็นเจริญพรบนทองแดงนะ บล็อกเงิน บล็อกเงิน นี่นะ มีขีดเขิด ตรงยอหญิงกอไก่ ครบ อ่ะ อันนี้จะเป็นทองแดงผิวออกสีเงินนะผม สวยมากนะ องค์นี้นะ เลขสองศูนย์สองหกนะ ปีพศใคร ทักมาได้เลย ผิวสวย ซีลเดิมด้วยนะ อันนี้นะ ซีลเดิม ผิวเดิม เนี่ยดูสิ ผิวข้างใส่ปิ้ง เหรียญยังไม่เคยโดนอากาศเลยนะ สวยมาก ตรงนี้นะ แล้วก็มี เอ่อ จมูกถูนิดหน่อย ก็เลยเป็นแดงปลายจมูกตรงนี้หน่อยนะฮะ นี่ ใครชอบก็ลองทักมาพูดคุยสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ราคาเจริญพรบนก็ราคาลงนะ อืม ราคาลงก็เก็บได้นะ ทองแดง ชึบ ต่อไปก็อันนี้ก็ได้มาอ่ะหลังจากนี้ก็จะเริ่มบอกราคาแล้วว่าราคาเท่าไหร่นะครับผม อันนี้เป็นเจริญพรล่างเนื้อทองแดงพรายเงินนะครับผม เจริญพรล่างทองแดงพรายเงิน ซีนเดิมเลขหกหกเจ็ดหนึ่งสีผิวสวยวิ้งนะครับใสอย่างกับกระจกนะฮะอันนี้เป็นแต่เป็นทองแดงนะ ผิวใสมาก นี่จมูกร้อย จมูกร้อย นี่นะ ถือว่าเป็นทองแดงพรายเงินที่ผิววิ้งสุดๆนะฮะเป็นบล็อกธรรมดานะผม นครสวรรค์มีรอเรือปกตินะครับอันนี้บล็อกธรรมดา นี่ อันนี้อยู่พันสองร้อยนะฮะสำหรับเจริญพรล่างเนื้อทองแดงพรายเงิน อ่ะต่อไป ชึบอันนี้จะเป็นอ๋อได้มาสองเหรียญ เสมาร้อยปีนะครับอันนี้เป็นเสมาร้อยปีเนื้อทองแดงมันปูนะ เนื้อเนื้อทองแดงมันปู นี่เป็น หลังพัดยศกับหลังยันนะครับได้มาคู่ เดี๋ยวดูก่อนนะอันนี้พระครูหลังยันอ่าถูกต้องพระราชหลังพัดยศอ่าถูกต้องอันนี้ ก็เป็นบล็อกปกตินะไม่ใช่บล็อกสลับแต่เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะสีสวยทั้งคู่นะครับ นี่ใครชอบก็ลองทักมาพูดคุยดู นะจริงๆก็อยากเปิดยกคู่อยู่ ยกคู่ก็จะถูกกว่าแต่ว่าเผื่อใครไม่ไหวก็ลอง ทักมาถามได้นะอันนี้นะสำหรับมาสองอันนี้ อ่ะต่อไปก็จะเป็น เจ้าสัวละ เจ้าสัวนี่ก็จะเป็นเนื้อล่างๆนะครับทางของเรานะครับ นี่ เอาไปประเดิมด้วยอันนี้ละกันทองแดงโบราณลงยาขอบหลังชนวนนะฮะองค์นี้ก็องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เลขหนึ่งห้าเก้าห้าสี่หลังชนวนทองแดง ลงยาสวยๆนี่ส้มเขียวนี่ลงพญายาลงยาพญานาคส้มส้มเขียว จมูกสวยนะครับนี่ อันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ส่วนอันนี้เป็นเนื้อทองระฆังผิวรุ้งหน้ากากอัปปาก้านะผิวรุ้งแบบนี้วิงวิง อ่ะอันนี้ก็ สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะครับใครชอบก็ลองทักมาฮะนี่ฮะ ชุบชุบนี่ลุงลุงสวยๆด้านหลังเลขสองสามเก้านะครับเป็นเนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะหน้ากากทองทิพย์หลังชนวนมีอยู่สององค์นะครับ อันนี้เลขเจ็ดห้าเก้าสองนะครับแล้วก็องค์นี้ เลข หนึ่งสี่ สี่ศูนย์แปดเหรอไม่ใช่ หนึ่งอะไร หนึ่งสี่สี่ศูนย์สี่โอ้เลขสวยนะนี่ โอ้สามร้อยห้าสิบเองเหรอเนี่ย เลขสวยด้วยนะจมูกสวยด้วยนะครับ นี่นะจมูกสวย นี่นะจมูกสวย สามร้อยห้าสิบนะครับ อ่าต่อไปเป็นทองแดงลงยาสามสีเนาะอันนี้ก็จะแพงขึ้นมานิดนึง นะครับเพราะว่าอันนี้ลงยาจัดเต็มจริงๆนะลงยาจัดเต็มของจริงนะอันนี้องค์ละสี่ร้อยนะครับนี่หนึ่งศูนย์หกเก้าสี่ ทองแดงลงยาสามสีหนึ่งศูนย์หกเก้าสี่นะอันนี้ สีแดงเข้มนะอันนี้ ลงยาสีแดงเข้มดี ต่อไปเป็นองค์นี้นะองค์นี้ก็ออกออกน้ำเงินเยอะกว่าสีแดงนะครับผม อันนี้เลขเจ็ดเอ่อเก้าเจ็ดห้าหกโอ้เก้าเจ็ดห้าหก ห้าหกเจ็ดโอ้เลขสวยอยู่นะ นี่สี่ร้อยนะครับแล้วก็ต่อไปเป็นองค์นี้นะ เนี่ยชอบตรงนี้แหละนะทองแดงลงยาสามสีชอบตรงลงยาพญาเอ่อลงยาพระราหูด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเหรียญจะลงยาเต็มเลยนะครับ ราคาก็จะดีดขึ้นไปหน่อยนึง สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะฮะเก้าเก้าหกสี่นะเลขก็สวยด้วย นะอันนี้ก็กลับมาเป็น เอ่อสามร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมนะฮะเนื้อสำริดหน้ากากอัปปาก้าหลังชนวนมีอยู่สององค์นะครับ นี่นะ หนึ่งหนึ่งสี่สามสองกับหนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งสามนะครับ นี่นะเนื้อสำริดหน้ากากอัปปาก้าหลังชนวนองค์ละสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ต่อมานี่ใครชอบลงยาจัดเต็มแบบนี้เป็นเนื้อสำริดนะครับลงยาสามสี นี่นะเนื้อสำริดลงยาสามสีนะ มีอยู่สามองค์นะองค์ละสามร้อยห้าสิบบาทเช่นกันนะฮะเลขสองเจ็ดหนึ่งสามนี่นะฮะ แล้วก็เลขหนึ่งเก้าห้าสองสามนี่ครับนี่ แล้วก็เลข หนึ่งหกเจ็ด หก หกอะไรเอ่ย หนึ่งหกเจ็ดหกแปดนะครับหนึ่งหกเจ็ดหกแปดนี่ สามร้อยห้าสิบบาทเช่นกัน ต่อมาเป็นเนื้อทองระฆังผิวรุ้งลงยานะครับอันนี้ก็องค์ละสามร้อยห้าสิบบาทนะฮะเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดนะ ชุดนี้ก็จะสามร้อยห้าสิบบาทเป็นหลักนะครับผมเพราะว่าได้มา เอ่อได้มาถูกก็เปิดถูกนะผมได้มาแพงก็เปิดแพง <laughs> เนื้อทองระฆังผิวรุ้งนะอันนี้ก็สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อไปจะไม่ใช่สามร้อยห้าสิบแล้วนะครับต่อไปจะไม่ใช่สามร้อยห้าสิบแล้วนะฮะอันนี้เป็นเนื้อ สองเค พื้นดำขอบทองนะครับ นี่นะ พื้นดำขอบทอง เลขสองหก เลขสี่หลักด้วย สองหกแปดสี่ นะครับ เลขรวย นี่ แบบนี้นะ ดูจมูกให้หน่อย จมูกสวยนะครับ จมูกสวย ปกติจะมีถูนิดๆ อันนี้ไม่ค่อยถูเลย นะ นี่ พื้นดำขอบทองนะ ก็สวยงาม นะ สำหรับ สองเค องค์นี้เนี่ย อยู่ที่ เจ็ดร้อย บาทนะ อ่ะ แล้วก็มาเนื้ออันนี้ เอ่อ เนื้ออัลปาก้าซาติน ลงยาจีวรนะครับ แล้วก็ลงยาด้านหลังด้วยนะ อันนี้เป็นเนื้อนิยมนะครับ นี่ดูสิ อ่ะ สวย ให้ดู ให้ดู ให้ดูว่าลงยา สวยขนาดไหนนะฮะ นี่ครับ ลงยาแบบละเอียดนะครับ ตามงาน เอ่อ เขาเรียกว่างานคุณบอยต้องละเอียดดูดิ ไก่ยังมีสองสีใช่ไหม เขียว เขียวแดง นะ นี่งานละเอียด งานละเอียด เลขหนึ่งหกห้าเก้านะครับ งานละเอียด อัลปาก้าลงยา เอ่อ อัลปาก้าซาตินด้วยนะครับ รายการนิยมนะอันนี้นะ ซาตินสวย อันนี้อยู่ หนึ่งพัน สองร้อย ต่อไปเนื้อชนวนหน้ากากทองขาวลงยาจีวรนะครับ นี่ เนื้อชนวนไหนดูสิ เลขอะไร สามสามหกสี่ นี่นะ ชึบ เนื้อชนวนหน้ากากทองขาวนะ อันนี้เป็นหน้ากากทองขาว ชนวนสวยนะ สีสวยอยู่นะครับ อันนี้เอาแปดร้อยแล้วกันนะผม แล้วก็องค์สุดท้ายนะผมนะ เนื้อชนวนหน้ากากทองทิพย์นะครับ เลขหนึ่งหกสามหก องค์นี้ก็เอาแปดร้อยเช่นกันนะครับผม ชนวนสวยนะ หน้ากากทองทิพย์รายการที่เก้าเด้อ นี่ อ้าว ไป มีเท่านี้นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลของวันนี้ ใครชอบองค์ไหนก็ทักมาได้เลยนะฮะ อยากได้องค์ไหน ยังไงราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับ มีเก็บเงินปลายทางนะ มี แต่ว่าขอร้องเลยนะ ก็คืออย่าสั่งเล่นนะ ขอคนพร้อม แล้วก็พร้อมจะจ่ายตังค์นะ สั่งโอนไปตีไปตีมานะ ก็คือเสียเวลานะครับ เดือน เดือนนี้โดนไปประมาณ สามสี่ กล่องแล้ว เดี๋ยววันไหนไปแจ้งความแล้วจะมาอัดคลิปให้ดูนะ โอเค ก็หลักๆก็ประมาณนี้นะฮะ อืม ไปละ เจอใหม่คลิปหน้านะ สำหรับคลิปนี้ ขอตัวไปก่อนนะผม เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ดูคลิปเสร็จแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ